สวัสดีค่ะ แม้ร่างกายของคนเราจะซับซ้อน มีระบบกลไกที่ยากต่อความเข้าใจ แต่ความต้องการในชีวิตที่แท้จริงของคนเรานั้นกลับแสนเรียบง่าย ไม่ใช่วัตถุภายนอกที่ใช้เงินซื้อหามาได้ แต่กลับเป็นการมีสุขภาพดี เหมือนอย่างแขกรับเชิญต่างวัยแต่ใจเดียวกัน เขาและเธอปรารถนาการหลุดพ้นจากความเจ็บป่วยที่เคยเผชิญ ซึ่งได้ค้นพบแล้วค่ะ รายละเอียดจะเป็นอย่างไร ไปติดตามกับคุณฟ้าอรุณรุ่งในอโรคาวาไรตี้ค่ะ
สวัสดีเจ้า สวัสดีเจ้า
ครับ สวัสดีครับ
วันนี้นะคะ ฟ้ารุ่นรุ่งเดินทางมาที่บ้านใหม่ทรายทองค่ะ จังหวัดเชียงรายนะคะ มาอยู่กับแม่อุ้ยแล้วก็พ่ออุ้ยที่นี่ด้วยนะคะ แม่อุ้ยก๋องนะเจ้า แล้วก็แม่อุ้ยเที่ยงเจ้า พ่ออุ้ยเดชแล้วก็คุณป้ายุพานะคะ
ครับ
ซึ่งทุกท่านนะคะล้วนแล้วแต่สุขภาพดี เพราะว่าดื่มอะไรคะ
ดื่มน้ำเห็ดค่ะ
ดื่มน้ำเห็ดสกัดเพื่อสุขภาพ
ครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ต้องถามก่อนว่าใครเอ่ยที่ดื่มน้ำเห็ดเป็นคนแรกเลย
อุ้ยก๋อง
อุ้ยกองอ่ะ
อุ้ยก๋อง
อุ้ยก๋อง
เดินไม่ได้
อุ้ยก๋องจะเดินไม่ได้
นอนตลอด
นอนตลอดเลย
มาหมดยัง
เป็นอุ้ยเป็นอะไรเจ้า
เป็นไตเป็นปอดเป็นหัวใจ
ใจสามโรค
โอ้เป็นไตเป็นปอดเป็น
สามอย่าง
สามอย่าง เอาหมดเลยไม่แบ่งให้ใครเลยเนาะ
หมดเลย แล้วก็เดินก็ไม่ได้
เจ้า
กินน้ำเห็ดเดินได้มีท่วงมาได้
อ๋ออันนี้คือบ้านที่อยู่นี่บ้านกี่ชั้น
มาอุ้ยนะ
สอง
2 ชั้น ซึ่ง เป็นที่การันตีแล้วนะคะว่าแม่อุ้ยเดินได้จริงๆ เพราะว่าต้องเดินจากบนบ้านชั้น2ลงมาข้างล่างนะคะ
ได้แล้ว
แล้วตอนนี้แม่อุ้ยเดินคล่องแล้วค่ะ
เจ้าเดินคล่องแล้วเจ้า
เดินคล่องแล้วเนอะนะคะ แล้วพ่ออุ้ยเดชละเจ้า
อ๋อเมื่อก่อนนะ เมื่อได้กินไม่ได้กินน้ำเห็ดนะ มันเป็นเบาหวาน
เจ้า
หนึ่ง
เจ้า
สองความดัน
เจ้า
สาม ไขมัน
เจ้า
แล้วก็หมอก็นัดไปโรงพยาบาล
แล้วทำไมพ่ออุ้ยเดชถึงได้ดื่มน้ำเห็ดละเจ้า
ก็เนี่ยก็ได้ยินเสียงนี่ยุพาไปบอกว่าอุ้ยกองกินแล้วเลิศได้ ถ้าเป็นคนอื่นเนี่ย ผมไม่เชื่อหรอก
คุณป้านี่ทีแรกเนาะเห็นแม่ไม่สบายเนาะนอนติดที่นอนอยู่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
อุ้มก็ไม่ได้ลุกก็ไม่ได้ไง
ค่ะ
คิดได้ว่าลองซื้อมาให้แม่กินสักขวดดูซิว่ามันเป็นยังไงมั่ง
ค่ะ
ขวดแรกนะ แม่นี่พลิกได้ละพลิกซ้ายพลิกขวาได้แล้วเนาะขวดที่สองลุกนั่งได้ละขี่หมอน
ค่ะ
ในบ้านนะ
<laughs> ขี่หมอนได้
ขี่หมอนขวดที่สามใช้ไม้สี่ขาขวดที่สี่ใช้ขาเดียวละขวดที่ห้าเดินลงบันไดเลย
เดินได้แล้ว
โอ
เดินได้สบายเลย
้ มันเป็นพัฒนาการแบบ
คือ
อืม
ทีละ
เหมือน
ตามขวดตาม
เออ
ถามแม่ว่ากินครั้งแรกเป็นไงมั่งแม่มันปวดไล่ลงเลยนะไล่ลงตามสัดส่วนเลยทีละส่วนละ
ขวดอย่างนี้เลยเนาะ ค่ะ
ตั้งมันตั้งออกจุดจุดจัดจัดเลย
ส่วนเลย ออกทั้งขาออกทั้งเท้าออกไปเลยนะออกไป
ตั้ง
ค่ะ
จนแกเดินได้แล้วเราก็สบายใจ
ตอนนี้แม่อุ๊ย แข็งแรงหรือยังเจ้า
ยังนิดหน่อย
หน่อยยังนิดหน่อย วิ่งได้หรือยังคะ
วิ่งยังไม่ได้
แต่เราเดินล่ะ
เดินได้
เดินได้สบายเลยเนาะ
ไปไล่ไก่ก็ได้
ขึ้นลงบันได
เหรอคะแล้วมีความสุขขึ้นหรือยัง
ความสุขเยอะเลย
สุขเยอะเลยนะ <laughs> ตอนนี้ดื่มไปกี่ขวดแล้วคะ
ไอ้ขวดที่ห้ายังไม่หมดเนี่ย
สำหรับพ่ออุ้ยคนเดียวเนาะ
ครับ
ประมาณ4ขวดกว่าเข้า5ขวดเนาะ
ครับเข้าขวดที่ห้า
เจ้าแล้วแม่อุ้ยเที่ยงแล้วเจ้า
เที่ยง6 ขวดแล้ว
เจ้า6ขวดแล้วโอ้นะยิ้มแย้มแจ่มใสหน้าตาสดชื่นนะคะแล้วผู้บุกเบิกล่ะคะกินไปกี่ขวดแล้วเจ้า
เก้าเก้า
9ขวดโอ้นี่ค่ะตอนนี้ก็เลยเดินปลออย่างที่เราได้เห็นกันนะคะวันนี้ค่ะทางรายการนะคะฟ้ารุ่นรุ่งมีน้ำเห็ดสกัดเพื่อสุขภาพมาฝากด้วยนะคะเป็นของขวัญจากธรรมชาติมามอบให้กับพ่ออุ้ยแม่อุ้ยทุกท่านเลยนะคะ นี่ค่ะ
ครับ
มอบให้แม่อุ้ยด้วยเนอะ
แม่อุ้ยก็ได้แฮน
นี่ แม่อุ้ยก็ได้แหม นะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสวัสดีค่ะ
คุณเจ้า
การสร้างสุขภาพดีนั้นเรียบง่ายกว่าการทำลายสุขภาพค่ะ ตั้งต้นและตั้งใจเพื่อพลิกสุขภาพให้เป็นไปดังใจของเราค่ะ กับต้นตำรับน้ำเห็ดสกัดมัชรูมพลัส สมดุลของสุขภาพ สนใจโทรสั่งซื้อได้ที่ 084 670 6111 และ 084 670 6222 เพราะความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐค่ะ